สวัสดีครับพบกับรายการคมชัดลึกเม้นต์เมาท์นะครับผมวันนี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงมาฝากกันเช่นเดิมนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับน้องฝนครับ
สวัสดีค่ะ เม้นเมาส์ค่ะอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม แบบว่าไม่ต้อง
ใจร้อน
อ่าใจร้อนเพราะเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน
ครับใจร้อนมาก ใช่เดี๋ยวเหมือนเมื่อวานอีก
อ่ะเรื่องนี้คือจริงๆแล้วจะเล่าตั้งแต่เมื่อวานพี่โอ๊ตก็คือเรื่องของจุ๋ยวรัทยานั่นเอง
ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ออกมา
ใช่ออกจากค่ายกันตนาคือ
แล้วก็ยังไม่รู้จะไปที่ไหน
ใช่มันมีข่าวออกมาเยอะมากตอนที่เขาออกมาบอกว่า
พักใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่
พักใหญ่เลย
บอกว่าจะไปอยู่ช่องสาม
อ่า
อ่าหรือว่าเอ๊ะจะไป เอ็กแซก อะไรอย่างงี้คือมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องตอนนั้นจุ๋ยเขาก็แบบว่าเออยังบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ยังงงๆอยู่
ใช่จนล่าสุดนะคะทาง
ตอนนี้เริ่มงง
ใช่เพราะว่าคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้คนแรกคือพี่บอยถกลเกียรติวีรวัฒน์อ่า
อืมว่าอย่างไรบ้างพี่บอย
บิ๊กบอสค่าย Exact นะคะก็ออกมาฟันธงแล้วค่ะว่าละครเรื่องใหม่เรื่องแรกในสังกัดของการเป็นไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่ในสังกัดสิต้องบอกว่าการเป็นนักแสดงอิสระของจุ๋ย
คือ
คือเรื่องบ่วงวันวาน
บ่วงวันวาน
ใช่แล้วคือคำว่าวานเนี่ย
วานเนี่ยอ่าไม่ใช่วอแหวนสระอานอนหนูแต่เป็น
อ่า อ่าหนูหนูใช่แต่เป็นวอแหวนสระอารอเรือมาจากคำว่าบริวาร
วานที่แปล บริวารอ๋อ
อืมซึ่งเรื่องนี้จริงๆเขาโครงเรื่องเนี่ยมาจากเรื่องรอยอดีตรอยรอยรักรอยอดีตอ่า
รอยรักอดีตอ่า
ซึ่งเมื่อก่อนคือทาง Exact นี่แหละเป็นคนทำ
เอามาเปลี่ยนเอามาเอามาเปลี่ยน
ใช่คือเอาใช่เอามาเปลี่ยน
คือเนื้อหาเดิม
ก็คือเอาเขาโครงเรื่องเดิมไว้แล้วก็คือเอามาเปลี่ยนโดยที่พระเอกของจุ๋ยก็คือโตโน่ภาคินนั่นเอง
อืม ครับ อืม
อืมแต่คู่นี้คือต้องบอกว่าจริงๆเคมีเขาก็ตรงกันนะเพราะว่าเขาเคยถ่ายแบบด้วยกัน
เขาเคยถ่ายแบบด้วยกันใช่
เออก็ก็ก็ดูโอเคนะ
ซึ่งการการมาเล่นละครด้วยกันเรื่องนี้นี่น่าจะเป็นที่จับตาเหมือนกัน
ใช่โอ้โหต้องจับตาและจริงๆแล้วคือจับตามากกว่านั้นนะเพราะว่าเมื่อก่อนอะเรื่องรอยรอยรักรอยอดีตเนี่ยพี่อู๊ดพี่กัปตันเล่นไว้
นะครับ เพราะอะไรฮะ อืม โอ้เล่นไว้ดีมาก
ใช่ซึ่งพี่กัปตันกับจุ๋ยเนี่ยก็เคยเป็นอดีตคนรักเก่ากันมา
อ
อ่า
ื มเนี่ยมันสำคัญตรงนี้นั่นแหละ
ใช่ซึ่งพี่บอยเขาบอกว่าจริงๆที่ติดต่อทางจุ๋ยเนี่ยก็คือเพราะว่าจริงๆรู้จักกับทางจุ๋ยมาตั้งนานแล้วรู้จักมาตั้งแต่ตอนที่จุ๋ยเขาสนิทกับทางพี่กัปตัน
นะครับอ่า ครับ อืม อือฮึ
อ่าแล้วพี่บอยก็บอกว่าแล้วเขาก็เห็นฝีไม้ลายมือของจุ๋ยเขาบอกว่าเขา
คือชอบเลยใช่ไหม
ใช่เขาอยากร่วมงานกับคนเก่งไงเขาบอกเขาอยากร่วมงานกับคนเก่งมีฝีมือ
ชอบที่ อืม อือฮึ ครับ
โดยที่แบบว่าพี่บอยเขาบอกบอกว่าต้องจำเป็นไหมว่าต้องจุ๋ยต้องจรดปากกาเซ็นสัญญากับทาง Exact พี่บอยบอกไม่จำเป็นเลยพี่บอยบอกยืนยันเลยว่าไม่จำเป็น
จุ๋ยบอกว่าไง ไม่เซ็นก็เล่นได้
ใช่พี่บอยบอกว่าไม่เกี่ยงเพราะเขาบอกว่าคือจริงๆเรื่องกรอบกรอบค่ายเนี่ยกรอบของว่าจะต้องอยู่ในค่ายอะไรเงี้ยพี่บอยบอกว่า
อืมดีครับ สังกัด ค่ายนู้นค่ายนี้ไม่จำเป็น
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องนั้นเลยเขาบอกว่า
อืม
แค่มีความสามารถมีฝีไม้ลายมือพี่บอยบอกว่า
สามารถมาร่วมงานกันได้ก็โอเคแล้ว
เล่นเลย ใช่ ใช่แล้วคือ
พอใจ
ใช่อย่างทางจริงๆแล้วคือทาง
แต่พี่บอยไม่พอไม่ใช่พอใจใครง่ายๆนะ
เออใช่แต่คือช่วง
ใช่ไหมคือถ้าไม่ถ้าไม่เก่งจริงนี่พี่บอยแกคงไม่ ไม่ออกปากขนาดนี้นะครับ
ใช่แล้วคือเขาบอกว่าเออบทเรื่องนี้แบบเออแบบเขาเห็นมองว่าจุ๋ยเล่นได้ใช่
เหมาะที่สุดแล้วเหมาะแล้ว
อืมนะ
ถ้าพี่บอยมองอย่างนี้ก็ตามนั้นครับพี่บอยครับ ครับพี่บอยไม่มองผมมากนะครับ
<laughs> อ่าแต่ต้องรอ อ่าอืมได้หมดอะไรดี
อ่า
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
วานก็ได้ฮะวาน
<laughs> เป็นวาน
ฮะวานฮะ
อ่าเดี๋ยวต้องต้องรอติดตามชมนะคะแต่จริงๆแล้วคือก่อนหน้าจุ๋ยเนี่ยคือทางพี่บอยก็มีนางเอกที่เป็นนักแสดงอิสระอย่างพิงกี้สาวิกา
ครับ อืม หลายคนนะหลายคนอยู่
อ่ามามาร่วมงานด้วยเดี๋ยวละครเรื่อง
ครับ
มารยาริษยาอ่า
แต่ละชื่อนี่นะ
โอ้ยคือแบบว่ากลัวว่าจะผิดมากมารยาริษยา
ฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสลับกันซะ
ใช่มารยาริษยานะคะที่พิงกี้อ่ะร่วมงานกับทาง Exact อ่าก็คือมีมีพิงกี้
นะ ร่วมงานด้วย อืม ครับ
นักแสดงนำนะคะมีพิงกี้มีนาวินต้าแล้วก็บีน้ำทิพย์เป็นการประชันกันระหว่างบีน้ำทิพย์กับพิงกี้
บีน้ำทิพย์ พิงกี้ใครจะอยู่ใครจะไป
เขาพี่บอยบอกว่าแซ่บมากไม่ต้องพี่บอยบอกว่าเป็นคืออาจจะบอกว่าละครเรื่องนี้คนอาจจะติดภาพว่าเอ้ยแต่ต้องตบตบตีตีพี่บอยบอกว่าไม่เลยขอให้ดูเวอร์ชั่นนี้ไม่ต้องตบตี
เฉือนกันด้วยเฉือนกันด้วยอารมณ์และสีหน้า
ใช่เขาบอกว่าเด็ดมากเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามน่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะ
ประมาณนั้นเลย
on air แล้ว
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้คงจะได้ชมกันนะครับสำหรับคอละครทั้งหลาย
อืม จ้ะ อ่ามาถึงคอเพลงลูกทุ่ง
คอเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะครับ
อืมเห็นว่ามี big surprise อีกแล้ว
big surprise อันนี้คือเป็นกระแสความ ข่าวลือมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือเรื่องของฝนธนสุนทรที่จะหมดสัญญากับชัวร์ออดิโอ
ค่ะ จ้ะ อืม
ในเดือนกันยายนนะครับเจ้าหญิงลูกทุ่งเรา พอหมดสัญญาแล้วเริ่มที่จะมีข่าวต่างๆกระเซ็นกระสายออกมา
อืม
ให้พูดถึงกันมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะ การจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญานะครับ
อ่าอันนั้นทุกคนมองตึมกันอยู่แล้ว
แล้วการต่อสัญญานั้นถ้าต่อแล้วจะเป็นยังไงแล้วแต่มันมีเรื่องขึ้นมา
อื ม
ข่าวกระแสต่างๆที่ออกมาบอกว่าอาจจะไม่มีการต่อสัญญาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วมีข่าวออกมาตลอดนะตลอดเวลาเลยสำหรับฝนเนี่ยว่า
อ๋อ จ้ะ อืม
มีปัญหาเรื่องการ แบ่งค่าเนื้อค่าตัวอะไรกันนะครับอันนี้เราเป็นเราก็กำลังตรวจสอบกันอยู่อย่าง
อืมกับ
คือไม่ไปไหนแล้วก็ติดนั่งจ้องกันอยู่อย่างเงี้ยแหละครับคุณจะไปไหนเราก็จะไปด้วยแล้วล่ะครับนะครับ
อืม อ่าอยากเราจะต้องรู้ให้ได้ใช่ไหม
ต้องรู้ให้ได้เลยนะครับแต่อีกประเด็นประเด็นหนึ่งคือกูรูในวงการลูกทุ่งหลายๆคนบอกว่า
อืม จ้ะ
คาดการณ์กันไปต่างๆนานา
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มี การพบปะพูดคุยกันระหว่างสองค่ายใหญ่ กับฝนธนสุนทรเหมือนกันไปเจอกันในงานงานหนึ่งเกิดการเอ่อเขาเรียกอะไรหมาหยอกไก่
อืม อ๋อ
หมดสัญญาแล้วมาอยู่
มีการแบบว่าหยอดหยอดหยอดนิดนึงสนใจไหมสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
หมดสัญญาแล้วมาอยู่กันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งกูรูในวงการลูกทุ่งก็พูดกันไปต่างๆนานานี่ผมเลย มาจับต่าง เหตุผลต่างๆมา
อ่า
ชนกันแล้วขอเป็นกูรูมั่งแหละ
อืม อ่าอ่ะ
นะครับ
งั้นขอให้พี่อู๊ดฟันธงเอ้ยจะเอาฟันธงหรือ confirm เอาอะไร
ไม่ฟันครับ ไม่ firm ไม่ฟัน
อ่าไม่ firm ไม่ฟันอ่ะ
คาดการเอานะครับ
อ่าโอเคอ่ะ
คือเอาเอาข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาในโต๊ะบันเทิงของที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือในฟากของบริษัทใหญ่ทางด้านอโศกเนี่ย
ค่ะ อ่า
มีเจ้าชายลูกทุ่งอยู่แล้วคือก๊อตจักรพันธ์
อ่าทาง
การได้ฝนธนสุนทรซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ้าหญิงลูกทุ่งเนี่ย
โอ
ไปร่วมงานเนี่ยมันบ่งบอกถึง
้
โปรเจกต์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัลบั้มพิเศษออกมาซึ่งถ้าสองคนนี้มารวมกันเนี่ย
อืม อืม โหก็อลังการงาน
มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากคืออลังการต่ออลังการมาเจอกันเนี่ยมันก็จะ สุดๆอลังการไปแล้วนะครับ
โหจัดเต็มมากอ่ะ
สังเกตดูที่ผ่านมา แกรมมี่ส่งอัลบั้มรวมฮิตของก๊อตกับฝนออกมาแล้ว เหมือนเป็นการ
อืม อย่างเชิงไปก่อนอืม
ลองถามทางดูว่าเอ๊ะถ้าสองคนนี้มารวมกันจริงๆจะเป็นยังไง
อืม
นะครับส่วนในฝ้าของ ลาดพร้าว
อาร์เอสอาร์อาร์
อาสยามอาร์ เอส
อาร์ อาร์สยามอ่ะ
อาสยามนะครับผมอาสยามก่อนหน้านี้เนี่ย ได้แมงปอชลธิชาเข้าไปแล้วซึ่งเป็นเจ้าแม่โชว์เข้าไปอยู่ในค่ายแล้ว
อืม โอ้โห
ถ้าได้ฝนเข้าไปอีกคนหนึ่ง อีกคนเป็นเจ้าหญิงอีกคนเป็นเจ้าแม่
โอ้ย
แล้วอลังการงานโชว์จะเป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก
โอ้โห
นะครับเราก็เลย
ต้องเปิดศึกแย่งชิงกันอย่างหนักเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเดือนกันยายน
อืม
ว่า ฝนธนสุนทรเราจะเป็นยังไงจะอยู่ค่ายเดิมไหมซึ่งก็เป็นไปได้นะครับอาจจะอยู่ค่ายเดิมก็ได้เพราะว่าเขาอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
อืม อื ม ใช่
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเคลียร์กันได้
ซึ่งเดี๋ยวเดือนกันยาเนี่ยก็จะมี big surprise ทางฝั่งเพลงสตริงเหมือนกันนะแต่ยังบอกไม่ได้อ่าเพลงสตริงก็จะมีการโยกย้ายเหมือนกันและเป็น
ทำไมล่ะ
big surprise เหมือนกันอ่ารอติดตามกันเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะจะบอก
เดี๋ยวเร็วนี้นะ
อืมอ่ะ
อยากรู้แล้วสิ
โอ้ยบอกไม่ได้จริงๆพี่อู๊ดเดี๋ยวมันมีเซอร์ไพรส์
แอบแอบแอบบอกกันก่อนข้างหลัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์แล้ว
นะครับ เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวแอบบอกกันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกพร้อมแฟนๆจะมาบอกพี่อู๊ดก่อนได้ยังไงต้องบอกแฟนๆก่อนใช่
เดี๋ยวให้ผู้ ให้ผู้ชมรู้พร้อมกันเลยใช่ไหม อ่าได้ช่วงนี้
อ่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดี๋ยว
พักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีแบบว่าเบื้องหลังที่พักยกของเราที่จะไปทำมาให้ดูนะอันนี้น่ารักมากน่ารักเวอร์
น่ารักสุดๆเดี๋ยวสักครู่ครับ
ใช่ ช่วงหน้าค่ะ
แมงโก้ฟิล์มเดือนพฤษภาคมนี้ พบกับเรื่องราวของชายหนุ่มที่รักครอบครัวดุจชีวิต แต่ด้วยอาชีพที่เป็นสมาชิกอันดับต้นๆของแก๊งอันธพาลทำให้ทั้งภรรยาและลูกสาวไม่ชอบใจในตัวเขา แล้วหนีไปอยู่ที่อื่น เมื่อเขาตัดสินใจจะกลับตัว สัญญาว่าจะลาออกจากแก๊ง แต่แล้วเหตุการณ์กลับทำให้เขาต้องพัวพันกับการเสียชีวิตของหัวหน้าแก๊ง ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่ฝันคงจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเสียแล้ว ติดตามชม The Show Must Go On กำปั้นตะบันลิขิต อาทิตย์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ อย่าพลาดทาง Mango ที วี
คณะบริหารธุรกิจมหาลัยเนชั่น เรามีการฝึกงานจริงทำจริงตั้งแต่ปีหนึ่งเป็นต้นไป เรามีเครือข่ายสหกิจ สามสิบหก แห่งในประเทศ และจากประสบการณ์ของ
ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่ฝันคงจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเสียแล้ว ติดตามชม The Show Must Go On กำปั้นตะบันลิขิต อาทิตย์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ อย่าพลาดทาง Mango ที วี
คณะบริหารธุรกิจมหาลัยเนชั่น เรามีการฝึกงานจริงทำจริงตั้งแต่ปีหนึ่งเป็นต้นไป เรามีเครือข่ายสหกิจ สามสิบหก แห่งในประเทศ และจากประสบการณ์ของเนชั่นที่มีมากว่า สี่สิบ ปี เรามีเครือข่ายทั่วโลก สามารถฝึกงานได้ทั่วโลกและทำจริงเป็นจริง
การตั้งครรภ์ควรจะต้องทำให้คุณแม่มีความสุข
เด็กสมาธิสั้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก
เราสามารถให้นมได้นานถึงอายุเท่าไหร่
เรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งเทคนิคของการสร้างความสุขในครอบครัว
เตรียมพบกับ Mother and Care on Air โฉมใหม่ทาง Mango ที วี เร็วๆนี้ค่ะ
อ่ากลับเข้ามาช่วงที่สองอืม
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับผมช่วงนี้ก็ยังคง
เห็นว่าเมื่อกี้พี่อู๊ดกับแอบกระซิบฝนนิดนึงว่ามีอีกข่าวหนึ่งเด็ดไม่แพ้กันขอฟังเลยค่ะ
อีกข่าวหนึ่ง เด็ดไม่แพ้กัน ขอฟังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้จะเข้าไปทำอัลบั้มกับค่ายเพลงค่ายหนึ่งของน้องจ้าคันหูนะครับตอนนี้
อืม
ออกจากคุณทุยลูกไทยแล้วเรียบร้อยดึงสัญญาฉีกสัญญากันแล้วแล้วก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าจ๊ะอาจจะได้ค่าตัวในการขึ้นคอนเสิร์ตหนึ่งล้านบาท
อืม โอ้มหาศาลมาก
นะครับ ซึ่งต่อรอบนะครับซึ่งคอนเสิร์ตยังไม่ทราบว่าจะเป็นกี่รอบแต่
อืม อืม
รอบละหนึ่งล้านบาทแน่นอนเป็นคอนเสิร์ตเปิดตัวสินค้าชนิดหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการวางคอนเซปต์
อืม อืม
ของคอนเสิร์ตอยู่ซึ่งตอนนี้ตัวน้องจ๊ะเองเนี่ยไม่อยู่อยู่ยุโรป
อุ๊ย
ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปเดือนหนึ่ง้
โอ
นะครับแต่ว่าข่าวนี้ออกมาแล้วว่าน่าจะมีคอนเสิร์ตประมาณเดือนมิถุนายน
ไฮโซสุดๆ อืม
อย่างเร็วน่าจะเป็นต้นเดือนมิถุนายนอย่างช้าน่าจะเป็นกลางเดือนมิถุนายน
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจมากถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงจะคันหูจะเป็นศิลปินภูธรวงแรกที่ได้ค่าตัวหนึ่งล้านบาท
โหย
ถือว่าเยอะมากนะครับ
เยอะมาก เยอะมาก
เยอะมากซึ่งน้องก็น้องน้องอยากใช้เงินนะตอนนี้เพราะน้องกำลังจะไปสร้างบ้านให้แม่
อ
อ่า
ื ม แต่สิ่งที่หนูกำลังแปลกใจพี่อู๊ด
ตรงไหนครับ
ทำไมพี่อู๊ดสนิทกับจ๊ะคันหูจังเนี่ย อะไรมีอะไรในกอไผ่ไหม
ไม่บอก ไม่มีครับไม่มี
อ่าไม่มี
ไม่ไม่อยากมานั่งตั้งตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะฮะ
<laughs> อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไหม
คือ คือคือเราเป็นนักข่าวครับเราก็ติดทุกความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิง
อ่า อืมแล้วก็คือเพราะอีกอย่างหนึ่งคือน้องเขากำลังดังมาก
นี่ น้องกำลังดังมากคือไปที่ไหนเป็นข่าวหมดเลย
อืม โหน่าสนใจมากมาก
นะครับ มีสินค้าที่มาจ่อคิว
อืม
อีกหลายตัวนะครับ
โห
สำหรับเด็กคนนี้
โหนะ
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาอ่ะหมดแล้ว
อืม ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะหมดแล้วอืมอ่ะบอกว่าพี่อุ๊ดหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืมหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ไปดูกันค่ะ ความน่ารักของน้องเอสเตอร์อ่ากับโป๊ปธนวัฒน์
เขาไปที่ไหนกันล่ะเนี่ยเที่ยวเนี้ย
ซึ่งบอกว่าที่ที่เขาไปเที่ยวเนี่ย บอกว่าอยู่ กรุงเทพนี่เองใกล้ๆ
ใกล้
ใช่ตรงนวมินทร์ค่ะช็อกโกแลตวิวความแบบน่ารักมากคือคู่เนี้ยเขาในในจอละครเนี่ยเรื่องบ่วงอ่ะน่ารักอยู่แล้วแต่ในเรื่องบ่วงอาจจะมีหลอนๆนิดๆแต่อันนี้คือแบบว่าเราอยากเห็น
ๆอืม ก็น่ารักอยู่แล้วใช่ หวานหวาน
ใช่เราอยากให้คู่นี้เขามาหวานเอาแบบให้น่ารักกันไปตะหืมให้กันแบบ
เอาเอาช็อกโกแลตทา
โอ้โหแต่จะช็อกโกแลตทานหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ
ไปชมกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมองคนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงามวันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมายวันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเพื่อรอวันนั้น วันที่มีเธออยู่ตรงนี้ ข้างกันคนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องไห้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์ คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอนคนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองให้งอชอบงอนตุบป่องจะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นนั้นมีจริง ว่าเอา เฝ้ารอ ว่าเอา เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝัน จะมีจริงไหม โอ้ โอ้ เฝ้ารอ โอ้ ว่าคนที่อยู่บนฟ้า นับวันเฝ้าคอยคนจะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมโป๊ปธนวัฒน์วัฒนภูติครับ
ค่ะเอสเตอร์สุปรีลีลาค่ะ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างคะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เรามาถ่ายรูปกันที่ช็อกโกแลตวิวครับผม
ช็อกโกแลตวิวค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างเคยมาก่อนไหมคะเด็ก
เอ่อผมเคยมาถ่ายเอ่อหนังสือนะครับสองรอบแล้วครับที่นี่อันนี้มาก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับผม
ๆอืมอืม
<laughs> แดดแรงมากนะ
ใช่
และเอสเตอร์ล่ะ
มาครั้งแรกค่ะก็สวยสวยมากเลยแต่ว่าร้อนเนาะ
อืม
ร้อนถ่ายได้ถ่ายรูปได้แบบทุกที่เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมมีมุมไหนชอบเป็นพิเศษไหมคะสองคน
ชอบอ่าเนี่ยรถ อ่ารถดับเพลิงค่ะใช่ที่มัน
อ๋อ
อืม
เป็นสีแดง
อืม
พี่ชอบไอ้นี่จักรยาน
ๆอะไรอ๋อที่มัน
จักรยานมันดูแบบว่าน่ารักดี
อืม
โรแมนติก
อืม
ดูโรแมนติกืมี
อ มอ่ะ
สาวนั่งซ้อนท้ายตัวหนักนิดนึง
อืม
ได้ข่าวว่าไม่ได้ปั่นนะ
อ่ะค่ะแล้วจะถามถึงงานละครนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็เรื่องบ่วงเราก็ on air อยู่นะครับทุกพฤหัส ทางช่องสามก็
อืม
ถือว่าสนุกนะคนดูชอบแล้วก็มีทั้ง อ่าน่ากลัวแล้วก็น่ารักของ
ใช่ ตลก
อื
คู่เรา
ค่ะ
มมันจะมีความน่ากลัวเพิ่มขึ้นอีกไหมคะเรื่อยๆหรือว่ายังไง
เรื่อยๆเนาะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะน่ากลัวแบบน่ากลัวมากๆน่ากลัว
มีไหม อืม น่ากลัวยังไง
อืม
เรื่อยๆด้วย
อืมมันน่าจะเป็นเรื่องของ อ่าเหมือนกับมันเริ่มเข้มข้นตรงที่ว่าออแพนกับแบบ พี่เหมียวอะไรเงี้ยครับก็ก็แบบทะเลาะกันแล้วก็เริ่มแบบแย่งใช้คุณไสยใช้แบบเริ่มมีของไม่ดีเข้ามาเพื่อทำให้ได้คุณสาวนวลอาคุณหลวงมาอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะแล้วอย่างเราสองคนล่ะคะ
ของเรา
จะหวานขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ของเรามันก็จะเริ่มแบบเอ๊ะจะชอบจะชอบเขาจริงไหม
ชอบจริงไหม
อื
เออเราเป็นยังไงเราเริ่มแหย่เขาแล้วเรารู้สึกเริ่มรักเขามากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเริ่มกลับกันแบบไหนเริ่มแบบมี
ม อืม
เจ้าชู้หรือว่าเริ่มอารมณ์แบบหื่นกามไหมอะไรเงี้ยมันเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไงระหว่างคู่เราอะไรเงี้ยครับ
<laughs> อืม อ่าโอเคให้ฝากละครแล้วกันค่ะ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องบ่วงด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน
ได้โอเค
ครับก็ฝากละครเรื่องบ่วงด้วยนะครับยังไงก็ มีแง่คิดให้ดูแล้วก็มีทั้งเรื่องของความ สนุกสนานแล้วก็เรื่องของ บ่วงกรรมต่างๆมีแง่คิดมีคำสอนให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันครับ
อืม ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า
อืมน่ารักมาก
น่ารักอะ
ไม่แล้วคือแบบว่าร้านเนี้ยนะร้านช็อกโกแลตวิวเนี่ยนะที่อยู่ตรงนั้น
น่ารัก ครับ
ร้านเขาดังมากนะพี่อู๊ด
อือฮึ
คือแบบตอนแรกอ่ะคือบ้านฝนอยู่ใกล้ๆเขา
เคยเข้าไปไหม?
ไม่เคยเลยเขาเคยครั้งแรกครั้งแรกที่เข้าไปคือไปถ่ายรายการไอ้ไปถ่ายถ่ายนี่กับน้อง
พา พาน้องพาน้องไปเนี่ยนะ
ใช่แล้วคือเป็นช่วงที่ไปทำเนี่ยคือเป็นช่วงแบบเช้าไงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงคนซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเปิดช่วงเย็นไง
ช่วงเย็น
ใช่แล้วคือแบบรถเยอะมากรถแบบจอดแบบโหเต็มเลยพอตอนช่วงเย็นเนี่ยคือพอร้านเปิดเนี่ยรถเยอะมากแต่พอช่วงกลางวันเนี่ยคือเขาปิดไงแล้วเราก็เลยไปขอถ่ายมาแล้วแบบบรรยากาศดีมากวิวสวยมาก
อืม ครับ อืม แล้วน้องน่ารักมากขอบอก
ใช่ ใช่แล้วน่ารักมากเลยคือแบบว่าอากาศอะคือแบบมันร้อนมากอะแต่แบบเอเตอร์อะ
เนาะ น่ารักมากเลยน้องสองคน ครับ
แบบเป็นเด็กผู้หญิงอะเราก็คิดอุ้ยเราก็แบบอุ้ยน้องแบบจะไปอะไรเงี้ย
น้องอาจจะต้อง
ไม่ไม่ไม่เลยแล้วก็แบบสวยมากอะ
หงุดหงิดไม่เลยไม่เลยอืมครับผม
แหมแล้วคู่นี้ก็แบบน่ารักนะจริงๆแล้วแบบ เนี่ยพอดูในละครเขาก็น่ารักอยู่แล้วแต่พอมาเห็นอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักมากอะอยากให้เป็นคู่ขวัญกันเห็นไหม
ใสมาก
เออ
เป็นเด็กที่ใสมากทั้งคู่เลย
ใช่
เนาะ
นะเดี๋ยวต้องรอติดตามอ่ะแล้วพอความฮิตของละครเรื่องบ่วง
เดี๋ยวสิอย่าลืมสิพักยกเราวันอาทิตย์
อ่ะ อ๋อใช่ใช่คืออันนี้เป็นแค่เบื้องหลังนะคะคือแค่แบบว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่า
อ่าเบื้องหลัง เล็กๆเล็กๆแต่ว่าจริงๆฉบับเต็มวันอาทิตย์สองทุ่มทางแมงโก้นี่แหละ
วันอาทิตย์สองทุ่มอืม อันนั้นคือจะเห็นเลยว่า
ทุกแง่ทุกมุม
ใช่ว่าแบบเอ้ยสองคนนี้ไปทำยังไงอะไรกันบ้างนะอ่าจะ
ไปทำอะไรกันมาบ้างนะอ่าใช่
จะได้เห็นกันเต็มๆตอนสองทุ่มวันอาทิตย์
สองทุ่มวันอาทิตย์นะครับผม
อ่าไม่ใช่กำลังเมื่อกี้ที่จะบอกพี่อู๋คือ
บ่วง
ละครเรื่องบ่วงตอนนี้กระแสแรงมาก
กำลังดีกำลังดีมากเลย
ผีอีแพงน่ากลัวมาก
คุณอบเชย
อืมอืมเป็นคู่ที่ปะทะกันมันมากนะ
ครับ
มันมากล่าสุดเราไปคุยกับสองคนนี้มา
ครับ
ก็คือทางพี่เหมียวใช่ไหมพรแล้วก็ทางนุ่นศิลพันธ์อ่าคุณ
พี่เหมียวชมัยพร พี่เหมียวว่ายังไงบ้าง
คุณอบเชยนะคะคุณอบเชยก็บอกว่าเป็นเป็นการกลับมาเล่นละครของพี่เหมียวนานมากที่พี่เหมียวแบบ
คุณอบเชยเราเนี่ย ใช่พัก
ล้างลาไปนานนะ
นานมาก
ใช่พี่เหมียวบอกว่าตอนแรกอ่ะบอกตรงๆว่าไม่
เครียด
ไม่รับเลยไม่รับเล่นเรื่องนี้บอกพี่หน่องพี่หน่องอนุโนชาเจ้าของบทค้าเลยว่า
นะฮะ เพราะว่า
ไม่พี่
ไม่พร้อม
ใช่พี่เหมียวบอกว่าไม่พร้อมเขาแบบว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้แต่ว่าพี่หน่องตึงมากพี่เหมียวบอกว่า
ครับ ตื่นมาก
พี่หน่องตึงมาก
และความเป็นมืออาชีพของพี่เหมียวชมัยพรด้วยนะ
ใช่
ถึงรับเล่น
เขาก็บอกว่าอ่ะแบบแหมพี่พี่หน่องมาแบบไอ้นี่เขาก็บอกว่าเขาก็เลยรับเล่นแล้วเขาบอกว่า
เป็นไงล่ะเล่นอะไรไปแล้วเป็นไงล่ะ
โหเขาบอกตอนนี้ไปไหนนะคือแบบ
มีแต่คน
ใช่คุณเรียกคุณแบบเชยคุณแบบเชยแล้วแบบว่ากระแสดีมากเขาบอกว่า
เรียกคุณอบเชย มีทั้งชอบมีทั้งไม่ชอบเลยนะ
ใช่เขาบอกว่าทำไมสู้ไม่ได้
เออ
ทำไมสู้ผีแพงไม่ได้
บาง บางทีเรานั่งนั่งนั่งดูอยู่หน้าจอเนี่ยเรายังลุ้นเลยนะ
อะไรเงี้ย อืมถ้า
เข้าไปช่วยได้ไหมเนี่ย
เออเออเออใช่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 
เอออะไรประมาณนี้ใช่ไหมเข้าไปช่วยได้ไหมเออ
บอกว่าอืมจะช่วยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวแบบต้องรอดูอ่ารอดูกันต่อไปเพราะละครเรื่องนี้จะสอนอะไรหลายอย่าง
อืม เยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่สนุกไม่ใช่เข้มข้นในเรื่องเนื้อหาอย่างเดียวแต่ว่ามีแง่คิดมีมุมมุมที่สอนมุมที่ใช้ชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่แล้วก็คือมาฟากฝั่งอีผีอีแพงของเรามา
ผีแพงมาก
ตอนนี้นุ่นศิลพันธ์เขาบอกว่าตอนนี้เขาฮอตมาก
มาก
มากเพราะกระแสดีมาก
เพราะความเป็นผีเนี่ยนะ
ใช่นุ่นบอกว่า
อืม
กระแสดีมากคือแบบว่านุ่นบอกว่าเขาไม่เสียใจเลยที่รับเล่นเรื่องนี้
อือฮึ
อืมเขาบอกว่าแบบ คือเรื่อง
การ การตอบรับจากคนดูนี่ค่อนข้างที่จะดี
ใช่เพราะหลายตอนแรกหลายคนแบบว่านุ่นเป็นนางเอกอ่ะเออนุ่นเป็นนางเอกนุ่นจะแบบอะไรเงี้ย
คือภาพจะเป็นนางเอกไม่น่าจะมาเล่น่แบบบทอย่างนี้ได้
ใช ใช่นุ่นบอกว่าไม่เลยแบบว่าดีใจมากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วเขาบอกว่า
ใช่ไหม ครับ
ทัวร์ผีแพงเนี่ยสะท้อนกิเลสในตัวที่เขา
ของ
คือตัวของทุกคนแล้วนุ่นบอกว่าเป็นในตัว
อ๋อนึกว่าของของนุ่น
ไม่ให้นุ่นบอกว่าในตัวของนุ่นเองก็เหมือนกันคือแบบว่าบทนี้สามารถใช่สามารถส่ง inner ได้แบบเต็มมากอ่ะ
อือฮึคือทุกคนมี มันมีอยู่ในตัวของทุกคน อืม แล้วแล้วนุ่นถ่ายทอดออกมาได้สะใจมาก
ใช่สะใจมากแบบดูไปดูไปดูไปแบบแบบเฮ้ยนุ่นอยากเข้าไปอ่ะแบบนุ่นอะไรอย่างเงี้ยอยากไปแบบอัดผีอีแพงสักที
<chuckles> สะใจจริงๆ อืม เราเรามาดูกันว่าปลายปีเนี่ย
โอ้โหใช่นะ
เขาจะคว้ารางวัลอะไรบ้าง
เออแต่แล้วแบบเสร็จแล้วมีคนไปถามด้วยนะว่าแบบว่า
ตอบว่าอะไรครับ
นุ่นแล้วปากตอนที่เป็นผีอีแพงเขาบอกว่าตอนนี้ผีอีแพงดังกว่าผีอีเมยแล้ว
อืมนุ่นว่าไง
นุ่นบอกว่าไม่เทียบกันไม่ได้เพราะตอนที่พี่ชูอ่ะเล่นไว้ในเป็นผีอีเมยคือ
จะไม่ได้ อีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง
ฝีมือการแสดงพี่ชูก็
อ่า ไม่ทำไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
มากความสามารถ ใช่นุ่นบอกว่าอย่าไปเทียบกันเลยเป็นของเวอร์ชัน
จริงๆบท บทพวกนี้ต้องเป็นดาราที่ค่อนข้างที่จะมีสปิริตสูงมากแล้วก็มี่
ใช
มีมีความทุ่มเทมากกับบทนะ
อืม
คือหลายๆคนผมผมยังชอบผู้กำกับเข้าใจเลือกคนมา
อืม
นะ
เพราะแบบว่ามันไม่ใช่แค่การส่ง inner ส่งอารมณ์ไปถึงคนดูนะแต่แบบว่าทั้งเรื่องแบบว่าโหคิดดูสินุ่นต้องใส่คือต้องแต่งหน้าแต่งตัวแล้วต้องเอาไอ้สิ่งพวกนี้ออกไปถ่ายทอดอีกอะ
ใช่ครับ ต้องแต่งกันนะ ใช่
โหต้องแสดงอีก
นอกนอกจากแต่งหน้าแต่งตาแล้วเนี่ยการแสดงออกทางแววตาทางกริยาการคำพูดโอ้โหมันมันใช่มันใช่มันใช่ของนั้นเลยอะ
อ๋อ อืมนะโหมันเรียกว่าแบบว่าฝีมือการแสดงของนุ่นเดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวต้อง request พี่เพนละบอกพี่เพนแล้วว่าฝีมืออย่างนี้ต้องรอชิงของ
ต้องรอชิงคมชัดลึกอวอร์ดหรือเปล่านะครั้งที่สิบเราเนี่ยอืมแต่ผมว่ามีโอกาสนะ
ใช่ต้องรอชิงนะอืม อ่านะเดี๋ยวรอรอติดตามว่าเพราะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยครั้งที่เก้าของเราเนี่ยผีอีเมยก็กวาดไปแล้วนะคะ
มีโอกาส หลายรางวัลนะครับไม่ธรรมดาแต่
อ่า ไม่รู้ว่าปีนี้ความแรงของผีอีแพงจะกวาดของเราไหมไหม
อีแพง ปีนี้ผีผีผีเอาไปกินหมดนะผมว่านะ
<laughs> ผีไปกินหมด
คนคนไม่ได้แล้วผีเอาไปกินหมดเลยนะฮะ
แหมไม่ใช่อ่ะแบบต้องบอกว่าอย่าลืมติดตามนะคะเรื่องบ่วงเพราะว่าใกล้จะจบแล้วเข้มข้นมากตอนนี้
เข้มยิ่งยิ่งใกล้จะจบเนี่ยจะละครจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับหลายๆอันอย่าอย่าไปอินมากนะ
ใช่นะ อืม
ไม่ใช่โดดตบทีวีไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับ
แหมก็มีนิดนึง
ฮะเพราะดูบางทีบางทีอินไปเข้าใจนะครับผมยังอินเลยบางทีบอกเอ้ยไปช่วยดีกว่าไหมก็เข้าไปช่วยแล้วเนี่ย
มีนิดนึง โอ้จริงๆจริงๆมีมีบอกว่าอยากเข้าไปช่วยอยาก
เออ ก็อยู่ไม่ได้เออต้องเข้าไปช่วยแล้วอะไรเงี้ยแต่หาทางเข้าไม่เจอครับอะไรเงี้ย
อยากอยากเข้าไปช่วย <laughs> จะทะลุจอเข้าไปก็ดูไม่ใช่ใช่ไหม
ครับหาทางเข้าไม่เจออ้าวนี่แหละก็ทั้งทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิง
อ่า ค่ะ
ในวันนี้ที่เราสองคนนำมาฝากกันพบกับคมชัดลึกเม้นต์เมาท์ได้ใหม่ในวันจันทร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เม้นเมาส์ค่ะ สวัสดีค่ะ